เรื่องของขยะมันไม่ได้มีเฉพาะคนในเมือง แต่ณสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยขยะทะเลมันเป็นปัญหาที่สำคัญของโลก ช่วงมรสุมพายุซัดเข้าฝั่ง เราจะเห็นกล่องโฟมเต็มไปหมดเลยเนี่ยค่ะเนี่ย ผลผลิตจากอาชีพประมง
โรงทานเนี่ยเยอะมาก แต่เราหาแหล่งลงไม่ได้
ปัญหาขยะมันเป็นปัญหาใหญ่อะมันกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยตรง ตัวพลาสติกที่มันยังอยู่ในระยะยาวอะค่ะ ปริมาณที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ แล้วมันก็ไม่ย่อยสลาย ก็คิดว่าเราจะอยู่ยังไงอะในอนาคตเราจะอยู่ไม่ได้อะ
เราทำเรื่องขยะมาตลอด เรื่องขยะมันเป็นการทำงานที่ท้าทาย การที่เราจะไปจูงใจคนเนี่ย หยิบขยะออกจากถังเนี่ยมันยากกว่าจูงใจคนที่ทิ้งขยะลงถัง
ถ้าพูดถึง WWF ใช่ไหมคะ ตอนนี้ภาพจำของทุกคนนะคะก็น่าจะจำ WWF ในงานอนุรักษ์สัตว์ป่า แต่ที่หลาย ๆ คนไม่ทราบคือทางเราอะค่ะ มีการทำโครงการเกี่ยวกับพลาสติกและมหาสมุทรด้วยค่ะ ซึ่งโครงการ Plastic Smart City ที่ไข่มุกทำอยู่ก็เป็นหนึ่งในโครงการนั้นค่ะ โครงการ Plastic Smart City ค่ะได้รับการสนับสนุนจากประเทศนอร์เวย์ค่ะ โดยเราอะค่ะมีเป้าหมายในการลดการรั่วไหลของพลาสติกลงสู่ธรรมชาติให้ได้ร้อยละ สามสิบ ในระยะเวลาอันใกล้ค่ะ อีกทั้งยังมีเป้าหมายระยะยาวค่ะ คือไม่อยากให้มีพลาสติกหลงเหลือในธรรมชาติค่ะ โดยเราอะค่ะมีเทศบาลนครทั้ง สี่ เมืองค่ะ เป็นพันธมิตรหลักค่ะ ก็คือสุราษฎร์ สมุย สงขลา และหาดใหญ่
สี่โล ขยะขายได้ทุกอย่าง ขยะเป็นเงินเป็นทองหมด คนที่ขายคนที่ให้เนี่ยนะเขาจะมีเบอร์โทรศัพท์ผมทุกคน ผมจะรู้แล้วว่าวันนี้ผมต้องเก็บกี่ราย
กิจกรรมธนาคารขยะก็คือเราจะทำกับชุมชน ซึ่งอันนี้ค่ะเราจะมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมให้ทางชุมชนนะคะเกิดการคัดแยกขยะภายในครัวเรือนค่ะ โดยเราเริ่มโดยการเข้าไปให้ความรู้ในเรื่องของการคัดแยก จากนั้นก็ช่วยทางชุมชนนะคะจัดตั้งเป็นธนาคารขยะหรือว่าตลาดนัดขยะรีไซเคิลในชุมชนค่ะ
การทำโครงการขยะเนี่ยถ้าเราครองใจคนไม่ได้เนี่ยเราจะไม่ประสบความสำเร็จ มันก็เลยเกิดโครงการขยะเพื่อสวัสดิการให้กับคนในชุมชนคือตอนนี้เนี่ยเขาได้แน่นอนก็คือเรื่องทุนการศึกษาปีละสองร้อยทุนในเรื่องของการตายผมจะทำสวัสดิการให้เลย องค์กรเขามาช่วยผมเนี่ยตอนนี้เราก็ได้เครือข่ายเยอะเยอะมากนะสมาชิกที่ว่าผมจดไว้หนึ่งร้อยแปดสิบสามคนใหญ่นี่พี่นิตยาทองชิด ผู้ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนมาตั้งแต่เริ่มทำโครงการไม่ยอมขายให้อย่างเดียว ขยะชุมชนผมเนี่ยมันลดน้อยลงแล้วตอนนี้ถนนมันก็โล่งเตียนมันก็เกิดความสวยงามขึ้นเขามองขยะเป็นสิ่งที่มีค่าหมดแล้วตอนนี้คนในชุมชนเก็บขายเกือบทุกหลังคาเรือน
คือเมื่อก่อนเนี่ยพี่จำลองมีประสบการณ์ก็ซื้อของเขาเป็นรถคันแรกเป็นรถกระบะเนี่ยก็ไปซื้อตามชาวบ้านซื้อเซ็ตก็ขายไปนะไม่ไม่เป็นแบบนี้เมื่อก่อนเรารับผิดชอบใหญ่ๆไม่ได้นะคือเรามองมองภาพกว้างไม่ออกแต่เพราะว่ามันมี ดับเบิลยู เอฟ เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยคือรู้สึกว่าเราเรามองภาพออกว่าถ้าเราทำจุดนี้แล้วเราเราจะช่วยชาวบ้านยังไง เสาแรกของเดือนประธานจะนัดเลยว่ามันเสาแรกของเดือนนี้นาเหมานะเราก็ไปชั่งเลยจ่ายกันเลยไม่มีใครอยากให้ขยะอยู่ในบ้านตัวเอง โครงการ Plastic Smart City เขามาให้ความรู้แล้วมาเช็คยอดตลอดยอดเนี่ยคือการตั้งเป้าทุกๆเดือนก็จะโทรมาคุยตลอด แต่รู้สึกว่าถ้าถ้าเรามาขายธรรมดาเนี่ยมันไม่มีอะไรแต่ถ้าเรามีสมุดปกเหลืองคือเราจะรู้ยอดใครขายเท่าไหร่และอย่างประธานเนี่ยเขาก็เก็บเก็บข้อมูลแล้วมันมี การกระจายไปเรื่อยๆจาก ร้อยครัวเรือนสองร้อยครัวเรือนเนี่ยมันมันดูตัวยอดได้ว่าในชุมชนคุณเนี่ย เริ่มมีคนแยกขยะมากขึ้นนะ เอาไว้ไหมเลยโอเคได้ โอเคเอาสี่โลครับผมสี่โล
ว่าประทับใจมากคือความรักความสามัคคีของคนในชุมชนเนี้ยค่ะพี่น้อยและก็พี่น้องในชุมชนเนี้ยค่ะ จะไม่ไม่หยุดไม่หยุดในการพัฒนาและก็จะทำต่อไปค่ะ
ให้เบอร์มา ในเรื่องขยะเนี่ยมันต่อยอดได้เยอะมันมีพื้นที่แล้วมีพ่วงข้างแล้วสิ่งที่เรายังไม่ทำเดียวเราพยายามให้มันเกิดขึ้นให้ได้ว่าเราจะทำวิสาหกิจชุมชนแต่วิสาหกิจชุมชนเนี่ยคือเราไม่เคยทำเลยสิ่งเห็นก็คือพี่ดำอาจารย์ก็รู้จักว่าพี่ดำแกทำวิสาหกิจชุมชนแต่ว่าวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมันต้องคนชุมชนร่วมกันทำมีคณะกรรมการนี่แต่งตั้งแล้ววิสาหกิจชุมชนเนี่ยมันจดทะเบียน คือเราพูดง่ายๆเหมือนสหกรณ์ไม่จดทะเบียนเขามีความเชื่อมั่นแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราจดมีตัวเลขกันเราเชื่อว่าเราของบได้ เราไม่จำเป็นจะต้อง ไปเอาที่ไหนก็ได้เพราะว่าไอ้ที่เรามาจาก ดับเบิลยู เอฟ เนี่ยมันทำมาแล้วที่เราเดินกันมาเนี่ย น้ำมันเหรอ ฮัลโหลฮัลโหล ชุมชนอื่นถ้าเขาเป็นแบบเราทั้งหมดเนี่ย มันจะทำให้ในหาดใหญ่เทศบาลหาดใหญ่เนี่ยเป็นเป็นเมืองที่ดีขึ้นในในแง่ของสิ่งสิ่งแวดล้อมขยะน้อยลงแน่ที่ผ่านมาพื้นที่ตรงนี้จะน้ำท่วมปีนี้สังเกตได้เลยว่าขยะน้อยมากไอเราเห็นขยะเนี่ยมันไม่มีเลยอ่ะ ใช่ไหมเรามีความสุขไหมอ่ะอ่าเรามีความสุข
สมุยเนี่ยครับเป็นเมืองท่องเที่ยว ในการนำสินค้าครับเข้ามาในสมุยเนี่ยครับเขาก็จะเน้นของที่ดีของที่มีคุณภาพแต่ ในสิ่งที่ดีแล้วเกิดประโยชน์มันก็ยังมีของเสียที่ติดมาด้วย ขยะจากสถิติบนเกาะเนี่ยครับประเภทพลาสติกที่มาเป็นอันดับหนึ่ง ตู้นี้ครับเราใช้เป็นตู้อัดพลาสติกก็จะมีแยกเป็นเชื้อแต่ละเชื้อ มีจะมีแบบตัวเปามีตัวพีพี แล้วก็มีตัว พีพีใสแล้วก็จะมีพวกเปาขาวพวกแบบนี้นะครับ ขยะเนี่ยครับสุดท้ายแล้วมันก็จะมาอยู่ที่ผมเพราะว่าผมเนี่ยก็จะเข้าไปไปทำการจัดเก็บเพื่อจะส่งกลับไปที่โรงงานรีไซเคิล
ที่เรามีกิจกรรมของ เอ็ม อาร์ เอฟ อะค่ะเราก็ลิงก์ เอ็ม อาร์ เอฟ เข้ากับชุมชนเพื่อจะได้มีคนเข้ามารับซื้อขยะที่เขาคัดแยกไปอะค่ะ
ผมจะมีลูกเครือข่ายทุกตำบลเลยตอนนี้ผมก็มีลูกเครือข่ายเพิ่มก็คือเวสแบงค์ของชาวบ้านเป็นเครือข่ายตัวใหม่ที่ผมร่วมกับทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ จากที่เราเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมกับชุมชนเนาะขยะสมุยตอนนี้ไอตัวรีไซเคิลเนี่ยครับที่จะไปอยู่บนกองขยะเนี่ยผมสอบถามกับทางรถเทศบาลจากเขาวิ่งวันหนึ่งต่อหนึ่งคันสามตันตอนนี้เขาก็เหลือประมาณสองตันกว่าเหลือแบบนี้แล้ว
ตัวโครงการที่เราทำอะค่ะที่เราทำร่วมกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ อะค่ะก็คือตัวโครงการ Plastic Smart City ค่ะโดยส่วนตัวนี้ก็จะดูในเรื่องของการศึกษาสอนเด็กในโรงเรียนค่ะทั้งสมุยและก็สุราษฎร์เลยค่ะ การทำงานกับเด็กเหมือนเป็นการทำงานระยะยาว ค่อยๆทำ ค่อยๆปลูกฝังไปเรื่อยๆ ที่การออกแบบกระบวนการเรียนรู้ต้องสนุก น่าสนใจ แปลกใหม่ ไม่น่าเบื่อ เขาก็เลยเริ่มเลือกจากขวดก่อน ตอนนี้เขาก็เริ่มทำถังที่เริ่มแยกขยะ เฮ้ย อันนี้ใส่ขวดนะ อันนี้ใส่ฝานะ หรือการ beach cleaning อะค่ะ เดินเก็บขยะริมชายหาด ก็คือจะพยายามให้เขาแยกก่อน อันไหนที่ขายได้อะก็แยกออกมา อันไหนที่ขายไม่ได้อะก็ใส่ถุงดำ ส่วนอันไหนที่รีไซเคิลได้อะก็จะ เข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลต่อไป จากเป้าหมายที่เราตั้งเป้าเนอะว่าเราจะลดขยะสองตัน ก็ด้วยหลังจากจบโครงการนี้ค่ะ ขยะที่เราลดอ่ะก็คือเกินสี่ตันแล้วค่ะที่เราลดได้ หรือว่าสิ่งที่เกิดอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว manual หรือตัวคู่มือในการจัดกิจกรรมที่เราทำขึ้น โดยคู่มือนี้ค่ะ เราก็จะแจกโรงเรียน แล้วก็แจกเทศบาล แจกหน่วยงานต่างๆ เป็นการยก วิธีการเรียนรู้ วิธีการสอนไปให้ครู ให้ครูสามารถทำได้
เดิมๆเนี่ยชาวชุมชนย่านเมืองเก่าของเราเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยเห็นความสำคัญของเรื่องการทิ้งขยะหรอกค่ะ แต่เผอิญเราได้รับโอกาสจาก WWF นะคะมาจุดไอเดียว่ามีโครงการของแพ็คหรือโครงการลดพลาสติกต้นทาง ไอตอนแรกก็งงเหมือนกัน เอ้าลดพลาสติกต้นทางยังไงล่ะเนี่ย จะให้ไปบอกใครอย่างเงี้ยว่าลดพลาสติกลดพลาสติก ถ้าเป็นผู้ประกอบการเขาจะค้านเลยว่าเอ้าก็ฉันต้องใช้จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะพอเวลาเราได้มาดูข้อมูลลดพลาสติกไม่ใช่งดพลาสติก
กิจกรรม Plastic Action หรือเราเรียกว่า แพ็ค ค่ะ จะเป็นการสนับสนุนการลดพลาสติกภายในสถานประกอบการค่ะ โดยเราค่ะเข้าไปช่วยวางกลยุทธ์ให้กับผู้ประกอบการนะคะ ในเรื่องของการลดพลาสติกส่วนเกินค่ะ รวมไปถึงการสื่อสารกับผู้บริโภคด้วยค่ะ
เช่นเราขายขนม หนึ่งชิ้นก็ไม่เห็นจำเป็นต้องให้ถุงเข้าไปนี่นา เราก็ใช้วิธีว่าลูกค้าคะรับถุงพลาสติกไหมคะ มันเป็นวิธีการง่ายๆแค่ไปจุดบอกเขาว่าทำแบบไหนอะไรอย่างไรง่ายนิดเดียวค่ะ แรกๆที่ WWF มาทำโครงการนะคะ เรามองเป็นสองมิติ มิติหนึ่งคือมิติพื้นที่กับสองคือมิติของนักท่องเที่ยวก็ใช้วิธีการใช้ตัวเราเองก่อน ลงไปประชาสัมพันธ์ทุกเสาร์อาทิตย์เลยค่ะ ถือโทรโข่งไปเลยค่ะ ประชาสัมพันธ์นักท่องเที่ยวและผู้มาเยือนขอบคุณที่มาเที่ยวย่านเมืองเก่านะคะ หนึ่งในวัฒนธรรมการทิ้งขยะของเราคือเที่ยวอย่างไร้ร่องรอย ดังนั้นขยะในมือท่านกรุณาเก่ากับโรงแรม หรือไม่ก็ที่พักของท่าน แล้วที่สำคัญนะคะ ถ้าท่านมีแก้วมา บางร้านเขาได้ส่วนลดด้วยนะคะ ดังนั้นใครเข้ามาในย่านเมืองเก่าแล้วพกแก้วมาด้วยถือว่าเท่านได้ตอบโจทย์ชุมชนแล้วก็ช่วยชุมชนด้วย พี่ก็ใช้วิธีนี้
ที่หลายคนก็จะทราบกันว่าตอนนี้ปัญหาขยะพลาสติกเป็นปัญหาระดับโลกเลย การแก้ไขปัญหามลพิษขยะพลาสติกอะค่ะ จึงเป็นภารกิจสำคัญและก็เร่งด่วนที่ทาง WWF ให้ความสำคัญค่ะ
ตอนที่พายุมรสุมเข้าเนี่ยทางแกนนำชุมชนบอกว่าก็ดีเหมือนกันนะพี่น้องชาวประมงจะได้รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองอ่ะเคยเอาขยะลงทะเลเนี่ยท้ายที่สุดทะเลก็เอาขยะกลับมาคืนให้เห็นว่ามันมีอะไรบ้างฝังแบบนั้นอันตรายนั้นอ่ะ พี่น้องชาวประมงอาจจะไม่ได้คิดเชื่อมโยงว่าขยะที่นี่มันเป็นผลกระทบมันมาจากวิถีอาชีพของเขาพวกเศษไม้เศษอวนโดยเฉพาะเรื่องของพลาสติกเนี่ยค่ะ อันไหนที่ขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็เอาขึ้นรถเทศบาล โครงการการจัดการขยะถึงว่าแม้จะเป็นเรื่องใหม่แต่ว่าเราชัดค่ะว่าเราทำเรื่องของการจัดการขยะเพื่อรักษาทะเลไม่ได้เพียงว่าพี่น้องเข้าใจลดขยะแล้วจบแต่เรามองต่อว่าการลดขยะจากครัวเรือนชาวประมงเนี่ยมันจะไปมีผลกับเรื่องของการดูแลรักษาทะเลความหลากหลายทางชีวภาพเรื่องของทรัพยากรสมบูรณ์เรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหารทะเลที่ปลอดภัยยังไงถ้าคนมีความรู้ความเข้าใจความตระหนักแม้โครงการจบแต่เขายังอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันมีความการันตีได้ว่าก็ยังทำต่อแล้วก็พี่คิดว่าตรงนี้ค่ะจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะนำไปสู่การขยายผลในชุมชนประมงใกล้เคียงภายใต้โครงการนี้ ยิ้มเยอะเลยไหมคะเราขอเล่นเรื่องโกน ต้องต้องดูหน้าพี่ตอนนี้นะเออพี่พูดไปพี่ยิ้มไป เพราะพี่มีความรู้สึกว่าขยะที่นี่ลดลง สะอาดขึ้นทะเลคือชีวิตของเขาถ้าเขาไม่ลุกขึ้นมาจากการทะเลอ่ะใครจะมาทำเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ลุกขึ้นพี่ดีใจมากเลยที่เขาคิดแล้วก็พูดด้วยตัวเขาเอง
ขยะก็คือต่อยอดให้ชีวิตเรา อย่างน้อยก็ได้ช่วยเทศบาลช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม
ในแต่ละพื้นที่ที่ผมเข้าไปให้ความรู้เนี่ยผมก็จะบอกตลอดเลยว่ามันจะมีกำแพงกั้นกลางอยู่ ระหว่างขยะ กับเงินแค่เสี้ยววินาทีเองเมื่อไหร่ที่เราโยนไปฝั่งขยะเราก็มองว่ามันเป็นขยะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา โยนกลับมาในฝั่งที่เป็นด้านของเงิน มันก็กลายเป็นมูลค่า
ตั้งแต่มีโครงการนี้เชื่อไหมคะ นอกจากมันจะเพิ่มคุณค่าในการมองขยะแล้ว มันเพิ่มอะไรด้วยรู้ไหม ความรู้ค่ะ โดยไม่ต้องเกณฑ์ชาวบ้านมาบอกว่าขยะมีสี่ประเภท ทิ้งแบบนี้ มันเป็นการสอนโดยการปฏิบัติ
คือเรามองแล้วว่าสิ่งที่เราทำอะภาพแบบมันไม่ได้ใหญ่ แต่ถ้ามองกลับไปอะมันมาไกลพอสมควรนะ อยู่ๆมีเด็กเดินมาแล้วบอกว่าเฮ้ยอยากทำสิ่งนี้อะอยากจัดการขยะที่โรงเรียนอะ แล้วเราก็เหมือนพี่สาวคนหนึ่งที่คอยให้คำปรึกษาเด็ก คือมันเป็นจุดเล็กๆที่ก็ใหญ่พอสมควรสำหรับเราอ่ะ มันเป็นการรวม community เกิดการเชื่อมโยงกันของชุมชน โรงเรียน ครู แล้วก็หน่วยงานต่างๆ
ก็ความสุข ในการทำโครงการนี้คิดว่าเป็นการได้ทำงานร่วมกับทั้งเทศบาลชุมชน สถานประกอบการในพื้นที่หรือว่า partner เอง พอเรามีเป้าหมายหรือมี point ที่มองภาพเดียวกันอะทำให้รู้สึกว่าเราคุยกันง่ายมาก
เขาเป็นองค์กรที่มาในเส้นทางเดียวกัน ตัวนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นการดำเนินกิจการที่ดีแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับสังคม และเป็นโครงการที่ยั่งยืนครับ
ไม่ใช่แค่ว่ามองว่าเราเข้ามาช่วยเขาในการเข้ามาดำเนินงาน จริงๆแล้วทางพื้นที่อะค่ะทุกคนช่วยเราเหมือนกันในการร่วมกันจับมือในการขับเคลื่อนทำให้โครงการสามารถดำเนินงานมาจนได้ถึงทุกวันนี้อะค่ะ